เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ถ้าเราสังเกตให้ดีจะพบว่า สรรพสิ่งทั้งในตัวของเราก็ตาม รอบตัวของเราก็ตาม มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาตามกฎแห่งอนิจจัง ไม่มีอะไรที่คงที่อยู่นิ่งเลย ตัวเราเองแต่ละวันละคืนที่ผ่านไป เราก็อายุเยอะขึ้นจริงไหมเอ่ย ถ้าแค่วันต่อวันอาจจะเห็นไม่ชัด พอปีต่อปีเริ่มชัดนะ ถ้าเกิดวัดทีละ10 ปีแล้วก็ชัดแจ๋วเลยเนี่ยว่า มันเปลี่ยนไปจริงๆนะ ซึ่ง ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนั้น ถ้าหากว่าใคร ปรับตัวทัน ก็จะรับมือการเปลี่ยนแปลงได้อย่างดี เช่นว่าอายุเราเยอะแล้วสังขารไม่เหมือนเดิม แล้วยังไปทำตัวเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีอาการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมาบ้าง เคยวิ่งขึ้นกระไดทีละ2ขั้นได้ เอ๊ะต่อมาชักไม่ได้ถึงทำอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเส้นมันชักจะยึดนะ เดี๋ยวหัวเข่าทำท่าจะรับไม่ไหวอย่างนี้เป็นต้น หรือมองในวงกว้างออกไปในแง่ของการทำงานก็เช่นเดียวกัน ขอดูภาพใหญ่ก่อนนะ พวกเราคงเคยได้ยินชื่อของอาณาจักรมองโกลใช่ไหมเอ่ย ที่เจงกิสข่านเป็นผู้สถาปนาขึ้นมา มองโกลเป็น อาณาจักรที่ มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีการจารึกเอาไว้ คลุมพื้นที่กว้างที่สุด มีจำนวนประชากรในอาณาจักรมากที่สุดของโลก เราทราบไหมเอ่ยว่า ตอนมองโกลเนี่ยจะเป็นเจ้าโลกตอนนั้นเนี่ยสมัยเจงกิสข่านเนี่ยประชากรมองโกลทั้งหมดมีเท่าไหร่ มีแค่1 ล้านคนเท่านั้นเองนะ ลูกเล็กเด็กแดงรวมหมดจนถึงคนแก่เนี่ยมีแค่ล้านคนเท่านั้นเอง ยังเล็กกว่าเชียงใหม่น้อยกว่าเชียงใหม่ยังน้อยกว่าโคราชจังหวัดเดียวอีกเนี่ย แต่สามารถขยายอำนาจคลุมตั้งแต่เกาหลี จีน เวียดนาม มองโกเลีย ไซบีเรีย รัสเซีย ตะวันออกกลาง แล้วก็อัฟกานิสถาน เลยไปถึงยุโรปตะวันออกเนี่ย แผ่ไพศาลมากด้วยคน1 ล้านคนนะ ถามว่าทำได้ยังไงเนี่ยเราดูเผินๆคนหลายๆคนคงจะนึกว่าก็มองโกลเขารบเก่งอะ เรียกว่าโอ้โห ขี่ม้านี่เก่งมากเลยยิงธนูเก่งมากเลยรบเก่งก็เลยปราบไปได้ทั่วทุกทิศทั่วโลก อันนั้นเนี่ยมันก็จริงแต่ยังเป็นข้อมูลเพียงผิวเผินศึกษาดูประวัติการสร้างชาติของมองโกลก็ทำได้ยังไง จากเป็นเผ่าเร่ร่อนอยู่ในทุ่งหญ้าสเตปซึ่งทุรกันดารมาก อาหารการกินก็ขาดแคลนการหาอาหารประทังชีวิตคือภารกิจอันใหญ่หลวงที่สุดเลยนะ แล้วก็ศิลปวิทยาการนี่ก็น้อยมากอยู่แบบเผ่าเร่ร่อนอยู่ในกระโจม แล้วเนื่องจากว่า น้ำก็หายาก อาหารก็หายาก จึงไม่ได้รวมเป็นเผ่าใหญ่นะเป็นเชื้อสายมองโกลด้วยกันแต่แยกเป็นเผ่าเล็กเผ่าน้อยมีเป็นร้อยๆเผ่าเลย เพราะว่าแหล่งน้ำมันไม่ใหญ่พอจะตั้งเป็นเมืองใหญ่ๆได้งั้นตรงนี้พอมีแหล่งน้ำหน่อยก็รวมตัวกันเนี่ย500 คน 1,000 คนบางที่ก็50 คนก็มีกระจัดกระจายไปทั่วเลยเนี่ย แต่จำนวนคนที่เบาบางแค่ล้านคน เทคโนโลยีที่ต่ำมาก แล้วยังแตกแยกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเนี่ย ทำไมนะ เพียงแค่ generation เดียวเนี่ยเจงกิสข่านคนเดียวสามารถรวมมองโกลเป็นปึกแผ่น แล้วขยายขอบเขตไปได้อย่างกว้างขวางไพศาลเนี่ย มองโกลทำได้อย่างไร ไปศึกษาดูพบว่า เจงกิสข่านเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้ปกครองที่ฉลาดมาก เขาไม่ใช่เก่งจากการรบเพียงอย่างเดียวนะ แต่ว่ามีการจัดระเบียบการบริหารปกครองตลอดเวลา ใช้รูปแบบการปกครองแบบใหม่ พอมีอำนาจขึ้นมาปั๊บเนี่ยรวมผนึกเผ่ามองโกลเป็นเอกภาพเลย แล้วก็แต่ก่อนมองโกลก็ลักษณะเป็นลักษณะปล้นนะ ขนาดแม่ของ เจงกิสข่านเนี่ยเดิมจะแต่งงานกับพ่อคนก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยกำลังเดินทางจะกลับถิ่นเกิด พ่อเจงกิสข่านเนี่ยมาปล้นชิงเอาแม่ไป แล้วอยู่กับแม่ถึงได้เกิดลูกมาเป็นเจงกิสข่านเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้นะ งั้นการปล้นชิงก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาเลย ขออภัยถ้าจะเปรียบตรงๆ คือว่า ในภาวะความเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยบางอย่างสัญชาตญาณการเอาตัวรอดมันคล้ายๆกับสัตว์เหมือนกันนะเราเห็นเนี่ยสัตว์ใครมีกำลังเยอะสิงโต มีสัตว์อื่นล่าเหยื่ออยู่มันเห็นปั๊บถ้ามันแข็งแรงกว่ามันเข้าไปชิงเลยนี่ใช่ไหม นี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ใครเข้มแข็งก็จะไปจี้ไปปล้นไปชิงเอาคนที่อ่อนแอกว่า กลุ่มที่มีพวกเยอะกว่าก็จะไปปล้นชิง เพื่อความอยู่รอด ทุกคนต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เพราะว่าระบบกฎหมายยังไม่มีอะไรอารยธรรมต่ำมาก แต่พอเจงกิสข่านมาได้ปั๊บผนึก แล้วก็เปลี่ยนกติกา อย่างเช่นว่าแม้กระทั่งการปล้นชิงเริ่มต้นนะ ก็ยังเป็นการปล้นชิงอย่างเป็นระบบนะ แต่ก่อนปล้นชิงปั๊บพอไปจู่โจมเขาได้ปั๊บอีกฝ่ายหนีไปปั๊บเนี่ย ก็เข้าไปรื้อค้นข้าวของ แล้วอีกฝ่ายพอเขารวมติดทีหลังเขาก็มาแก้แค้นเอาคืนนี้บ้าง สู้กันไปสู้กันมา เจงกิสข่านบอกอย่างนี้ไม่จบ เปลี่ยนใหม่ พอบุกไปตีเขาแตกปั๊บยังไม่ชิงของ ให้ไปลุยจนกระทั่งเขาลาบไม่เหลือหลอก่อน แล้วข้าวของทั้งหมดค่อยกลับมาเอา แล้วมาแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างยุติธรรม นักรบที่ตายในสมรภูมิ จะมีการแบ่งสรรปันส่วนสินสงครามให้กับพ่อแม่ครอบครัวที่เหลืออยู่ด้วย ซึ่งแต่ก่อนไม่ใช่นะ นักรบคนไหนตายปั๊บครอบครัวที่เหลืออยู่จะลำบากมากเลย ไม่มีใครดูแล แล้วก็ค่อยผนึกเผ่าต่างๆเป็นเอกภาพ เสร็จแล้วพอเริ่มขยายอำนาจกว้างออกไป เราพบว่าที่มองโกลขยายตัวเองเป็นมหาอาณาจักรได้ ไม่ใช่เป็นเพราะว่ารบบนหลังม้าเก่งอย่างเดียวนะ แต่พอรบชนะที่ไหนปั๊บเนี่ยกองทัพมองโกลจะไปศึกษากระบวนการการรบเทคโนโลยีในการรบของข้าศึกที่แม้แพ้แต่ก็มีจุดดีจุดเด่นบางอย่างเนี่ยเอามาใช้เสมอ เข้าเมืองไหนได้ไม่ใช่ว่ากวาดมาแต่สมบัติเท่านั้น แต่ว่าจะไปกวาดเอาผู้คนที่มีความรู้ในศาสตร์ด้านต่างๆทั้งด้านการทหารด้านเกษตรด้านช่างวิศวกรนักออกแบบสถาปนิกรวมถึงว่าแม้กระทั่งช่างวาดภาพคือทุกศาสตร์เลยเนี่ย ใครเก่งเรื่องอะไรกวาดทั้งหมดถือว่านี่เป็นทรัพยากรที่สำคัญ แล้วก็เปิดใจกว้างรับการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งมีคำกล่าวว่ากองทัพมองโกล ไม่เคยรบในสองสมรภูมิด้วยวิธีการรบแบบเดิมเลย ไม่เคยใช้วิธีการรบซ้ำเก่าทุกครั้งที่รบจะมีเทคนิคโน้ตฮาวใหม่ๆเสมอจากเผ่าเล่ร่อนที่ล้าหลังสุดๆในช่วงเวลาแค่ generation เดียวไม่กี่สิบปีเท่านั้นเองนะกลายเป็น กองทัพที่ มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกเนี่ยนี่คือความจริงนะ ตอนถึงคราวรุ่นต่อไป หลังยุคเจงกิสข่านไปประมาณราวๆสัก 20-30 ปีเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานก็ครองอำนาจต่อๆกันมานะจะยกทัพไปจู่โจมดินแดนอาหรับตีกรุงแบกแดด เชื่อไหมเอ่ยว่ากองทัพมองโกลสร้างปืนใหญ่ขึ้นมาเอาเทคโนโลยีดินปืนมาจากประเทศจีนแล้วก็เอ๊ะทำไงจะไปไกลๆได้ก็ต้องทำกระบอก กลมๆเป็นท่อเอาไว้มันก็คือกระบอกปืนใหญ่นั่นเองเอาดินปืนอัดเข้าไปแล้วก็พอจุดระเบิดปั๊บให้มันพุ่งไป แล้วก็หาวิธีการผสมส่วนผสมมาถึงปลายทางให้มันสามารถแตกระเบิดออกได้ทำความเสียหายให้ได้ยิงปืนใหญ่จากระยะไกลโดยที่กองทัพแบกแดดทำอะไรกองทัพมองโกลไม่ได้เลยเพราะว่ายิงธนูไม่ถึงมองโกลยิงปืนใหญ่ยิงเอายิงเอาจนกระทั่งทหารแบกแดดเนี่ยเสียขวัญอย่างมากสุดท้ายแบกแดดแตกนะแล้วยังใช้กลศึกทั้งการใช้ไส้ศึกไปเชียร์ชาวคริสต์ชาวยิวที่อยู่ในแบกแดดว่าถ้าเข้ายึดได้เมื่อไหร่จะเปิดหนทางให้ชาวคริสต์และชาวยิวเนี่ยเป็นใหญ่โอ้โหชาวคริสต์ในแบกแดดกับชาวยิวก็มาเป็นแนวที่5ให้กับกองทัพมองโกลเลยแบกแดดแตกจะเข้ากรุงดามัสกัสต่อไปเนี่ยในซีเรียเนี่ยนะปรากฏว่าไม่ต้องรบเมืองนี้ยอมแพ้เลยล้านคนขยายอาณาเขตได้ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆเป็นเพราะว่ากองทัพมองโกลเนี่ยเป็นกองทัพที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเสร็จแล้วนะ คนตัวเองมีแค่ล้านคนนี่ใช่ไหม พอยึดที่ไหนได้ปั๊บเนี่ยก็จะเอาคนมีฝีมือที่นั่นมาใช้ เนื่องจากตัวเองเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาดังนั้นไม่ติดระบอบเดิมเลยขุนนางเชื้อพระวงศ์ชนชั้นสูงในดินแดนที่ตัวเองโจมตีได้ปั๊บมองโกลเนี่ยไม่ให้น้ำหนักเลยแต่จะมองดูว่าผู้คนทั้งหมดใครมีฝีมือแล้วก็เลือกมาใช้เป็นทหารในกองทัพด้วยมาทำหน้าที่ต่างๆด้วย ใช้คนและปูนบำเหน็จตามความรู้ความสามารถทำให้คนเก่งๆที่เคยเป็นคนชั้นล่างและถูกกดเอาไว้ได้แสดงฝีมือ จึงได้รับความจงรักภักดีจากดินแดนในปกครองด้วยนะแล้วมีคนดีมีความสามารถมาใช้มากมายในแง่การสร้างเมืองเราลองดูนะจากชนเผ่าเร่ร่อนไม่มีเมืองเลยนะอย่าว่าแต่เมืองเลยบ้านยังไม่มีเลยที่พักคือกระโจมพร้อมจะรื้อถอนแล้วก็โยกย้ายไปเรื่อยๆตามฝูงสัตว์ไปหาแหล่งน้ำแล้วก็แหล่งหญ้าแต่พอขยายอาณาจักรปั๊บปักกิ่งเมืองหลวงประเทศจีนปัจจุบันเนี่ยมองโกลเป็นคนสร้างขึ้นนะ กุบไลข่านหลานของเจงกิสข่านเนี่ย พิชิตราชวงศ์ซ่งสำเร็จแล้วก็รู้แล้วว่า จะปกครองคนจากกระโจมไม่ได้ต้องสร้างเมืองปกครองจากดินแดนมองโกเลียเนี่ยมันก็ไกลเกินไปจึงเลือกทำเลแล้วว่าปักกิ่งเหมาะสม แต่ก่อนใช้ชื่อว่าต้าตูสร้างเป็นเมืองหลวงของมหาอาณาจักรเลยแล้วเมืองหลวงจีนยุคก่อนถนนก็ถนนเส้นเล็กๆคดไปเคี้ยวมาแต่ว่ามองโกลพอสร้างเมืองปั๊บ ทันสมัยยิ่งกว่าเมือง หลวงใดๆในประวัติศาสตร์ของจีนอีก วางผังเมืองอย่างดีถนนเนี่ยกว้างม้า9ตัวควบขับเรียงหน้ากระดานได้สามารถใช้กระบวนทหารม้าเข้าไปพิชิตทุกจุดได้อย่างรวดเร็ว แล้วจากกำแพงเมืองด้านหนึ่งมองไปอีกด้านหนึ่งเห็นทะลุกันเลย ถนนแนวเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกเนี่ยเรียกว่าไขว้เป็นตารางหมากรุก ผังเมืองดีกว่าเมืองจีนที่เคยมีมาทั้งหมดเนี่ยนั่นคือฝีมือมองโกล คนที่ไม่เคยมีแม้แต่บ้านนะอย่าว่าแต่เมืองถึงคราวจะสร้างเมืองหลวงกลับกลายเมืองหลวงที่ทันสมัยที่สุดแต่ขณะเดียวกันยังอนุรักษ์ของเก่านะสร้างเมืองอย่างดีสร้างพระราชวังอย่างโออาเนี่ยแต่ว่าปลูกป่าด้วยแล้วอยู่ใจกลางเขตวังต้องห้ามนั่นเองก็ยังคงใช้กระโจมในการพักอยู่ ลูกหลานมองโกลจะเกิดต้องไปเกิดในกระโจมเขาเรียกว่าเกอเนี่ยยังพยายามรักษาธรรมเนียมเก่าตัวเองเอาไว้แต่สามารถประยุกต์เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปได้อย่างดีนี่คือการพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของมองโกล มาดูยุคปัจจุบันเนี่ย แต่ก่อนเจ้าแห่งสมาร์ทโฟนก็คือ BlackBerry ดังมากเมืองไทยยังคิดอยู่พักหนึ่ง BB กันนี่ใช่ไหม แต่เผลอแป๊บเดียว iPhone มา BB เนี่ย BlackBerry ต้องขายกิจการเลยตอนนี้ไปไม่รอดเพราะว่ามัวภูมิใจแต่ความยิ่งใหญ่ตัวเองแต่ปรับตัวไม่ทันการเปลี่ยนแปลงแต่เรามาดูว่าทีหลังที่มาแข่งกับ iPhone คือใคร Samsung มาทีหลังนะแต่ทำไมสู้ iPhone ได้นะทำท่าที่ว่า iPhone เนี่ยต้อง เหลียวมองทีเดียวแหละ Market Share ถูก Samsung แซงไปแล้วด้วยเพียงแต่ว่า Margin ผลกำไรเนี่ยของ iPhone ยังสูงกว่าเท่านั้นเองถามว่ากลยุทธ์ของ Samsung ทำยังไงปรากฏว่าใช้วิธีการคล้ายๆมองโกลเลยนะมีพนักงานอยู่ในเครือเนี่ยหลายแสนคนการจะขึ้นตำแหน่งขึ้นกับฝีมือ ใครเก่งก็จะขึ้นมาอยู่ต้องเก่งจริงจะได้รับการโปรโมทเสร็จแล้วให้ไปควานหาว่ามีเทคโนโลยีดีๆที่ไหน มอบอำนาจการตัดสินใจให้ หัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายมี authority ในการตัดสินใจสูงพอสมควรทีเดียวนะ สูงกว่าบริษัทญี่ปุ่นเยอะเลย แล้วไปบ่อยคือไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปเห็นอะไรดีๆเข้าท่าปั๊บตัดสินใจซื้อโน้ตฮาวซื้อตัวคนมาเลย เอามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของซัมซุง รวบรวมข้อดีอย่างไม่หยุดยั้งจากทั่วโลก แล้วก็ฝึกคนตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง สุดท้ายสู้ iPhone ได้ เราจะรับมือการเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องไม่ประมาท แบบเรื่อยๆเฉยๆเนื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้ ต้องตื่นตัว ตาดูหูฟัง สังเกตตัวเรา สุขภาพสังขารเรา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมทางธุรกิจว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้น แล้วก็ศึกษาความรู้ให้มากที่สุด พัฒนาศักยภาพตัวเองให้มากที่สุด ไม่ยึดติดกับรูปแบบเก่าๆเลย ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องฝึกทีมงานเราเองให้เก่งที่สุด แล้วไปหาคนเก่งเข้ามา ไม่เอาเส้นเอาสาย แต่เอาฝีมือเป็นตัวตั้ง ที่ไหนมีความรู้มีโนว์ฮาวไปรวมเข้ามา ทำอย่างนี้แล้วก็องค์กรของเราจะประสบความสำเร็จ ตัวของเราเองก็จะประสบความสำเร็จ สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอน เจริญพร